อุ้ยครูก้อยเรากำลังจะไปใส่ตัวอ่อนอยู่แล้วเนาะแล้วพอเราใส่ตัวอ่อนเราต้องท้องพอเราท้องเราก็ทำสีผมไม่ได้ถ้างั้นเราไปทำสีผมก่อนดีไหมเราไปปิดหงอกหน่อยได้ไหมถ้าพรุ่งนี้จะไปใส่ตัวอ่อนไม่ต้องไปทำสีผมค่ะเราไม่เอาเคมีอะไรเข้ามาตัวที่ตัวเราแล้วถ้าอาทิตย์หนึ่งก่อนจะไปใส่ตัวอ่อนเราไม่ทำสีผมแล้วค่ะถอยไปสักประมาณสิบห้าวันได้อะเต็มที่แต่ว่าเลือกสีที่มันค่อนข้างแบบออร์แกนิกอะมันก็จะมีในร้านนะที่เขาจะบอกว่าอันนี้มันเป็นแบบยาย้อมผมออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไอ้คนที่ทำสีผมก็ขอให้มันแบบจำเป็นจริงๆเช่นแบบติดผมขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องทำเพราะว่าหงอกมันโชว์อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าต้องการไปทำสีผมแบบเพื่อจะไปทำไฮไลท์ไปทำบาลายาดเปลี่ยนลุคตอนใส่ตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันมองว่าอาจจะยังไม่จำเป็นนะเดี๋ยวเวลาให้นมบุตรอะไรเสร็จแล้วแม่ก็ค่อยคืนร่างทองจังหวะนั้นนะแม่นะเปลี่ยนใหม่ทั้งร่างกายเลยนะแม่นะเออจะผมจะเป็นยังไงลดน้ำหนักเอยฉีดหน้าอัพหน้าอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยทำกันตอนนั้นนะอืมตอนนี้ก็คือแม่สระกับไอ้ตัวนี้พอ อ่าแชมพูสมุนไพรมะกรูดสระ ไบโอเทอร่าครีมทาเออเอาแค่นี้ก่อนเอางานพื้นฐานก่อนนะคะเอางานพื้นฐานที่ปลอดภัยกับบุตรก่อนนะจ๊ะ